สวัสดีค่ะวันนี้พี่ดาแม่นปัวนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีเมษนะคะประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะว่าเรื่องการงานความรักการเงินนะคะโชคลาภจะเป็นยังไงบ้างนะคะหนึ่งมาฟังได้เลยนะคะก่อนอื่นนะคะพี่ดานะคะขอกดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะแล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ดาแม่นปัวด้วยนะคะพี่ดาจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วก็ใครที่แชร์ให้พี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยนะคะ ชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเรื่อง ความรักนะคะการงานการเงินนะคะ การงานนะคะในปีนี้นะคะอาจจะช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะอาจจะไม่สงบไม่ราบรื่นนะคะเจ้านายนะคะก็ยังจ้องที่จะจับผิดเราอยู่นะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะนะคะแล้วการเงินนะคะการเงินการเงินก็จะมีเรื่องใช้จ่ายเยอะนะคะปวดหัวนะคะแต่สุดท้ายก็ลงตัวนะเพราะเพราะมันมีเลขรหัสคือหนึ่งเจอห้านะคะหรือสองเจอสี่นะคะมันทำให้ทุกอย่างลงตัวนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะแล้วเรื่องความรักนะคะความรักช่วงนี้ก็ยังถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะไม่มีเรื่องอะไรที่จะได้หนักหนาหนักใจมากนะคะเท่าที่ควรยังพูดจากันรู้เรื่องนะคะอาจจะมีเกณฑ์หึงหวงกันมั่งนะคะเล็กน้อยๆแต่ผ่านไปได้ค่ะสำหรับเรื่องความรักนะคะแล้วต่อมานะคะคือเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพร่างกายที่ควรระวังหนึ่งเราจะปวดหัวนะคะถ้าคนที่เป็นไมเกรนอยู่ก็จะปวดหัวไมเกรนนะคะแล้วช่องท้องนะคะให้กินข้าวให้ตรงเวลาด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะแล้วการเสริมดวงนะคะ ที่พี่ดาจะแนะนำนะคะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเติมน้ำมันตะเกียงนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะแล้วปล่อยปลานะคะปล่อยปลาสี่ตัวนะคะหรือหกตัวก็ได้นะคะจะทำให้การงานเราลื่นไหลนะคะ แล้วก็การเงินนะคะโชคลาภนะคะก็จะทำให้เรา ถือว่าโชคลาภก็เข้ามาได้ดีเลยนะคะในช่วงนี้ของเดือนตุลาคมนี้นะคะนะคะแล้วก็ ทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองด้วยนะคะการที่พี่ดาแนะนำให้ไปทำเสริมดวงนะคะนะคะจะทำให้ครอบครัวเรามีสุขนะคะแล้วก็จะทำให้ ช่วงนี้นะคะการงานโปรเจกต์ใหม่ๆก็จะเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะวันนี้นะคะพี่ดาขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะคะที่มาฟังคลิปพี่ดานะคะแล้วทุกคนที่เข้ามาฟังพี่ดาก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะคะให้ครอบครัวมีความสุขเจอความรักที่ดีการงานที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ